แม่ส่งคลิปมาให้ แม่บอกว่าปลูกผักไว้อยู่สวนหลายๆ และหน่อไม้กำลังออกหลายแม่ก็เลยสิมาแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแกงแบบบ้านๆแล้วเนาะบ่ต้องใส่หยังหลายปลาแดกแป้งนัวแป้งนัวโคตรใส่หลายเลย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย แกงหน่อไม้ต้องใส่ยอดมักบวบโคตรแซ่บเลยทุกคน โอ้ยแกงแล้วแล้วโคตรไวเลย แกงอยู่บ้านนะแกงแบบใดก็แซ่บเพราะว่าแกงใส่เตาถ่านว่าซ่านอ่ะบ่พอปลาแดกก็เพิ่มปลาแดกลงไปอีก นี่น้ำปลาร้าเงินล้านซอวันดีแว่นส่งไปให้แม่เองแหละส่งไปหลายเลยเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ตำหมักหุ่งนี่แกงหน่อไม้มันก็ต้องกินกับตำหมักหุ่งเนาะแม่บอกว่าสิตำหมักหุ่งกินนำนี่ก็ใส่ปลาแดกลงไปหลายๆเลย แล้วก็มาเริ่มตำเลย ใส่เครื่องลงไปเบิดแล้วก็ใส่หมักหุ่งลงไปตำใส่ข้าวปุ้นนะทุกคน ถ้าอยู่ไทยก็สิเอิ้นว่าตำซั่วตำหมักหุ่งก็ใส่น้ำตาลมักเผ็ดกระเทียมมักเล่นมักนาวคือเก่านั่นแหละแล้วแหละทุกคน นี่แม่บอกว่าขอบใจสาวแว่นหลายๆเด้อที่ส่งน้ำปลาแดกซอวันดีมาให้กิน และก็หุงข้าวเจ้ากินกับ แม่บอกว่าแซ่บหลายแล้วก็คิดฮอดสาวแว่นนำอีก กินกับหลานน้อยสองคน เอาเอาอยู่บ้านก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ตอนนี้แม่ก็มีหลานอยู่สี่คนกำลังสิมีอีกสองแว่นก็มักบอกให้แม่ส่งคลิปมาให้คิดฮอด